สวัสดียามมื้อเช้าครับมื้อนี้ผมอยู่วัดเขาจอมทองนะครับตำบลหนองบัวระเหวอำเภอหนองบัวระเหวจังหวัดชัยภูมิครับบ้านอันวัดเขาจอมทองมีหยังเบิ่งเนาะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อถ้าผู้ใดมาจากชัยภูมินะครับขอบอกเส้นทางก่อนผู้ใดมาจากชัยภูมิมาถึงบ้านอันป่าค่ายเนาะครับ พอถึงบ้านป่าค่ายแล้วช่วงหน้าโรงเรียนจะมีทางเลี้ยวซ้ายมือไป บ้านซาดเนาะครับก็เลี้ยวขึ้นมาเลยครับเลี้ยวขึ้นมาทางคูสะ เพื่อจะขึ้นมาวัดเขาจอมทองเนาะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ของดีและเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับ มีหยังให้เบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ครับนี่คือวัดเขาจอมทองนะครับถ้ามาจากทางชัยภูมิจะอยู่ทางซ้ายมือเนาะครับ พอขับไปเรื่อยๆ วัดเขาตะเงาะจะอยู่ทางขวามือนะครับอยู่ตรงข้ามกันเนาะ เขาก็ขี่ขึ้นมาเลยครับขี่ขึ้นมาทั้ง คูสาน้ำวัดเขาจอมทองเนาะนี่คือคูสาน้ำนะครับจะอยู่ติด กับทาง225ชัยภูมินครสวรรค์นะครับนี่คือ ถนน225นะครับชัยภูมินครสวรรค์ แล้วก็ขี่ไปเบิ้งเลยครับว่ามันมีหยังให้เบิ้งนะครับว่าเขาจอมทองผมขอแนะนำว่ามาช่วงเช้าๆกับช่วงแลงๆนะครับ ช่วงแลงๆกับประมาณบ่าย 3บ่าย 4โมงนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้ง แลนด์มาร์คใหม่ของ อำเภอหนองบัวระเวนะครับก็คือ ช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าแล้งเนี่ยพี่น้อง จะมีนกเป็ดนับพันๆตัวนะครับนับพันๆตัวเลยจะมาอาศัยอยู่ในบริเวณสระน้ำของวัดเขาจอมทองนะครับเป็นพันๆตัวอีหลีพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง เดี๋ยวผมจอดรถแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งชัดๆนะครับ เนี่ยครับเป็นพันๆตัวที่ ดำๆอยู่เนี่ยพี่น้องดำๆอยู่กับคอเนี่ยเบิ่งบินขึ้นแล้วเนี่ย เป็นพันตัวอีหลี นะครับเบิ่งบินขึ้นแล้ว คุณนะโอ้หลายอีหลีพี่น้อง นกเป็ดแต่ผมสังเกตเบิ่งจะมีช่วงหน้าแล้งเนาะครับช่วงเข้าหน้าหนาวมาแล้วเนี่ย นกเป็ดอาจที่อพยพมาเนาะครับแล้วก็มาอาศัยอยู่บริเวณวัดเขาจอมทองนะครับ ถ้าผู้ใดอยากให้ลูกให้หลานมาเบิ่ง นะครับที่บ่เคยเห็นนกเป็ดหลายๆขนาดนี้ก็พาลูกพาหลานมาเบิ่งเด้อครับมาช่วงเช้าๆกับช่วงแลงๆเนาะครับ แล้วเราก็ยืนอยู่ทั้ง คูสระเนี่ยพี่น้องยืนอยู่ทั้งคูสระของวัดเขาจอมทองเนี่ยจะเห็นเลยครับ นี่ครับ เป็นพันๆตัวเลยครับอันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยช่วงนี้แค่เป็นส่วนหนึ่ง ถ้าเราขี่รถเข้ามาเบิ่งคักๆเนี่ยอยู่ ริมตาฝั่งนะครับเต็มยืนดำจุ่มกุมอยู่พี่น้อง สำหรับนกเป็ดเนาะอันนี้เริ่มบินขึ้นแล้วครับเนี่ยถึงเกาะนี่ดำๆนี่แม่นเบิดเด้นะครับดำๆอยู่เนี่ย อันนี้ผมซูมให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนี่ยดำๆนี่แม่นเบิดเป็นนกเป็ดเบิดเนี่ยพี่น้อง หลายอีหลี ผู้ใดสะดวกก็พาลูกพาหลานไปเบิ่งได้เด้อครับ อนุรักษ์ไว้นะครับ นี่คือน่าจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์เนาะครับ เพราะว่าจะมีเฉพาะช่วงพฤศจิกา ธันวา มกรา จนฮอด น่าจะฮอดเดือนปลายๆ มีนาครับ พอเข้าช่วงหน้าฝนก็นกพวกนี้ก็ที่อพยพหนีไปทางอื่นเนาะครับ จะบ่ค่อยเห็นแล้ว อันนี้ผมก็สังเกตมาหลายปีแล้วนะครับ ผมสังเกตเบิ่งนกเป็ดอยู่วัดเขาจอมทองมาหลายปีแล้ว แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ผมก็ขอแนะนำว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกแห่งหนึ่งของอำเภอหนองบัวระเวนะครับ ก็ขอแนะนำเลยเด้อนะครับ ผู้ใดมักส่องนกถ่ายรูปนกนะครับ ขอแนะนำว่าไปถ่ายอยู่วัดเขาจอมทองเนี่ยพี่น้อง ช่วงบริเวณหนึ่งจะเป็นหาดเนาะครับ อีกช่วงหนึ่งจะเป็นเกาะแบบนี้นะ จะเป็นเกาะ ช่วงเช้าๆ แลงๆ เนี่ยจะยืนเต็มหาดเลยพี่น้อง หาดของวัดเขาจอมทองฝั่งติดถนนใหญ่เนี่ย เนี่ยเริ่มบินขึ้นแล้วพุ้นนะครับ เป็นพันๆ ตัวอีหลีเด้พี่น้อง หลายอีหลีครับ หลายอีหลี บ่ได้มีแต่อำเภอคอนสวรรค์นะครับ นกเป็ด อยู่อำเภอหนองบัวระเวก็มีครับ อยู่วัดเขาจอมทองนะครับ ตำบลหนองบัวระเว อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิครับ นี่คือนกเป็ดเด้อนะพี่น้อง บินเต็มท้องฟ้าอยู่นะ พอผมไปถ่ายวิดีโอก็เก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆ มาให้ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ของวัดเขาจอมทองนะครับผม บินเต็มท้องฟ้าก็มี ในน้ำก็มีนะครับ ดำๆ นี่แม่นเบิดพี่น้อง นี่คือนกเป็ดเนาะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งอยู่ทางขวามือเขาเนี่ยเต็ม ยืนเต็มหาดอยู่พี่น้อง หลายอีหลีครับ ผู้ใดที่พาลูกพาหลานไปเบิ่งก็ไปเบิ่งยามมื้อเช้านะครับ ไปเบิ่งยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงจะได้ฟีลบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดี และก็ปลอดภัยครับ เพราะว่าอยู่ห่างกับถนนใหญ่อยู่หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเลนเฉพาะของคูสระเนาะครับ ก็สามารถยืนถ่ายรูปได้สบายนะครับ นี่คือบรรยากาศที่ผมเก็บมาฝากของเช้านี้เนาะครับ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ พุ้นนะครับ บิน เดี๋ยวก็บินขึ้น เดี๋ยวก็เซินลงน้ำจังซี้ครับ เป็นพันๆ ตัวเลยพี่น้อง หลายอีหลีครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อจะได้เป็นพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ